วันเสาร์นะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องบอกเลยว่าเกมนัดนี้เป็นงานหนักของนิวคาสเซิลเลยนะครับถ้าพวกเขาพลาดเกมรับดูไม่มีสมาธิเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนเออร์ลิง บรอตฮาแลนด์ยิงประตูในเกมนัดนี้ได้นะครับเพราะว่าฮาแลนด์ตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าร้อนแรงเกินห้ามใจจริงๆนะครับ แหม ผ่านมาไม่ทันไรนี่ก็แตะหลัก10ไปแล้วสำหรับการยิงประตูของเออร์ลิง บรอตฮาแลนด์นะครับแม้ว่าในเกมนัดนี้ครับเรือใบสีฟ้าจะมาเยือนแบบสภาพทีมไม่ได้ สมบูรณ์นะครับไม่ได้สมประกอบแบบ 100% เพราะว่าโรดรีนะฮะ เจ็บและเจ็บยาวหลายๆคนแอบเป็นห่วงนะครับแต่อย่าลืมก่อนหน้านี้โรดรีไม่ได้ลงสนามเนี่ยใครแทนครับ ริโก้ รุยส์นะครับเจ้าหนูคนนี้สามารถทดแทนได้นะครับรวมถึง มาเตโอ โควาซิสนะครับก็สามารถที่จะประคองรุ่นน้องอย่างลุยส์ได้เป็นอย่างดีนะครับ แม้ว่าจะไม่มีเควินเดอบรอยครับที่ร่างกายไม่สมบูรณ์แต่อย่าลืมครับ อิลคายกุนโดกันก็พร้อมเบร์นาร์โดซิลวาก็อยู่บอลฉลาดอย่าง2คนนี้สามารถผลักดันทีมให้เดินก้าวหน้า ได้อย่างทิศทางที่ถูกต้องได้แน่ๆนะครับแนวรับก็เหมือนเดิมเลยกองหน้าเป็นเออร์ลิง บรอตฮาแลนด์ไปเยือนในครั้งนี้แน่นอนครับพวกเขาคาดหวังถึงการคว้า3แต้มแต่อาจจะไม่ง่ายครับเพราะว่านิวคาสเซิลเองก็มีดีในตัวเองนะครับช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีพอตัวนะฮะแม้ว่าในเกมล่าสุดเนี่ยจะแพ้กับฟูลแลมก็ตามทีแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือแดนกลางของนิวคาสเซิลเนี่ยก็น่าจะเป็นทางซานโดรโตนาลีนะครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับบรูโน่ กิมไรส์แล้วก็โจลินตันนะครับให้จับตามองฮาร์บี้บาร์นส์แล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนให้ดีนะฮะรวมถึงเอเลสเตอร์อีซักด้วยนะครับแนวรับเนี่ยแน่นอนอย่างที่ผมบอกครับ ต้องมีสมาธิ ต้องเล่นให้หนักแล้วก็ยืนให้ถูกจุดนะครับ อย่าละหลวมอย่าเปิดช่องนะฮะไม่งั้นได้โดนแทงแน่อย่าลืมครับเรือใบสีฟ้าได้มีซาวินโยที่แทงบอลได้แบบเนียนตามีจอมป่วนอย่างชินามิโดกูนะครับถ้านิวคาสเซิลพลาด แค่ครั้งเดียวนะครับอาจจะเป็นประตูได้เลยนะครับคือมองเกมเนี้ยน่าจะเป็นเกมที่สนุกนิวคาสเซิลเองก็มีดีในตัวเองนะครับเล่นในบ้านด้วยนะฮะแล้วก็มีกองเชียร์ทูนอาร์มี่หนุนหลังแต่ถ้ามองถึงคุณภาพ ในแต่ละจุดแล้วนะครับต้องยอมรับว่าแมนซิตี้ดูดีกว่าและแมนซิตี้เนี่ยก็ต้องการผลลัพธ์นะครับเพราะพวกเขาเองก็อยากจะได้3แต้มในเกมนัดนี้เพื่อโยนความกดดันให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอล ผู้ตามด้วยนะครับฟันธงเอาไว้ที่แมนซิตี้น่าจะทำได้ครับแต่เป็นสกอร์ที่แบบหืดจับคอ2-1ครับ